อ่านไพ่แล้วน้ำตาจะไหลนะคะ ความผูกพันกัน บางอย่างที่อธิบายยาก ได้รับสิ่งที่คุ้มค่ากับความเพียรพยายาม และสุดท้าย มันก็เป็นความเข้าใจที่ลงตัว ผ่านทุกข์ผ่านสุข ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานาน มันยากที่จะอธิบาย ชะตาฟ้าลิขิตยังไงก็ตาม ถึงแม้ว่าเราจะปฏิเสธ แต่ถ้าชะตาฟ้าลิขิต คุณกับเขาจะได้มาเป็นคู่รักกันอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ ทั้งสิ้น เมื่อเวลาที่เหมาะสม เขาลิขิตไว้แล้วนะคะ